ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรม อันเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ มีพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ ด้วยเสียงเกล้าสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาอ่านพุทธวจนะในธรรมบทให้กับกัลยาณมิตรได้สดับรับฟัง เพื่อเป็นการสะสมสุตะ เพื่อเป็นการประดับสติปัญญาของกัลยาณมิตรได้สดับรับฟัง ให้ธรรมะคำพุทธวจนะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าไปสู่ในจิตในใจ แล้วติดอยู่ในจิตในใจตราบต่อถึงเข้าพระนิพพานด้วยกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาอ่านในหัวข้อที่ 11 ว่าด้วยเรื่องของ อสาเร สารมติโน สาเรจะ อสารทัสสิโน เตสารัง นาธิคัจฉันติ มิจฉาสังกัปปะโคจรา โคจรา ผู้ใดเห็นสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระ เห็นสิ่งที่เป็นสาระว่าไร้สาระ ผู้นั้นมีความคิดผิดเสียแล้ว ย่อมไม่ประสบสิ่งที่เป็นสาระ ข้อที่ 12 สารัญจะ สารโต ยัตตวา อาสารัญจะ อาสารโต เตสารัง อธิคัจฉันติ สัมมาสังกัปปะโคจรา ผู้ที่เข้าใจสิ่งที่เป็นสาระว่าเป็นสาระ และสิ่งที่ไร้สาระว่าไร้สาระ มีความคิดเห็นชอบย่อมประสบสิ่งที่เป็นสาระ ข้อที่ 13 ยถาอาคารัง ทุชฉันนัง วุฑฒิ สมติวิชชติ เอวัง อภาวิตัง จิตตัง ราโค สมติวิชชติ เรือนที่มุงไม่เรียบร้อย ฝนย่อมไหลย้อยเข้าได้ ใจที่ไม่อบรมฝึกหัด ราคะกำหนัดย่อมครอบงำ ข้อที่ 14 ยถาอาคารัง สุจฉันนัง วุฑฒินะสมติวิชชติ เอวัง สุภาวิตัง จิตตัง ราโค นะสมวิชชติ เรือนที่มุงเรียบร้อย ฝนย่อมไหลย้อยเข้าไม่ได้ ใจที่อบรมเป็นอย่างดี ราคะไม่มีวันครอบงำ ข้อที่ 15 อิทะโสจติ เปจะโสจติปาปการี อุภยตัตถะโสจติโส โสจติโสวิหยติทิสวา กัมมะกิลิฏฐมัตตโน คนทำชั่วย่อมเศร้าโศกในโลกนี้ คนทำชั่วย่อมเศร้าโศกในโลกหน้า คนทำชั่วย่อมเศร้าโศกในโลกทั้งสอง คนทำชั่วย่อมเศร้าโศกเดือดร้อนยิ่งนักเมื่อมองเห็นแต่กรรมชั่วของตน ข้อที่ 16 อิทะโมทติเปจะโมทติกตปุญโญ อุภยัตถะโมทติโสโมทติโสปะโมทติทิสวา กัมมวิสุทธิมัตตโน คนทำดีย่อมร่าเริงในโลกนี้ คนทำดีย่อมร่าเริงในโลกหน้า คนทำดีย่อมร่าเริงในโลกทั้งสอง คนทำดีย่อมร่าเริงเบิกบานใจยิ่งนัก เมื่อมองเห็นแต่กรรมบริสุทธิ์ของตน ข้อที่ 17 อิทะตัปปติเปจะตัปปติปาปการี อุภยัตถะตัปปติปาปังเมกะตันติตัปปติภิญโญตัปปติทุกติคโต คนทำชั่วย่อมเดือดร้อนในโลกนี้ คนทำชั่วย่อมเดือดร้อนในโลกหน้า คนทำชั่วย่อมเดือดร้อนในโลกทั้งสอง เมื่อคิดได้ว่าตนทำแต่กรรมชั่ว ตายไปเกิดในทุคติยิ่งเดือดร้อนหนักขึ้น ข้อที่ 18 อิทะนันทติเปจะนันทติ คนทำดีย่อมสุขใจในโลกนี้ กตปุญโญอภยัตถะนันทติ คนทำดีย่อมสุขใจในโลกหน้า ปัญญังเมกะตันตินันทติ คนทำดีย่อมสุขใจในโลกทั้งสอง ภิญโญนันทติสุคติงคโต เมื่อคิดว่าตนได้ทำแต่บุญกุศลย่อมสุขใจ ตายไปเกิดในสุคติยิ่งสุขยิ่งขึ้น ยิ่งสุขใจยิ่งขึ้น ข้อที่ 19 พหุมปิเจสิหิตัง ภาสมาโน นตกโรโหติ นโรปมัตโต โคโปวะคาโวคะนะยัง ปะเรสัง นะภาคะวาสามัญญสะโหติ คนที่ท่องจำตำราได้มากแต่มัวประมาทเสียไม่ทำตามคำสอน ย่อมไม่ได้รับผลที่พึงได้จากการบวช เหมือนเด็กเลี้ยงโคนับโคให้คนอื่นเขา ข้อที่ 20 อัปปัมปิเจ สิหิตังภาสมาโนธัมมัสสะโหติอนุธัมมจารีราคัญจะโทสัญจะปหายะโมหังสมันปชาโนสุวิมุตตจิตโต อนุปาทิยาโนอิทวาหุรังวาสภาควา สามัญญสะโหติถึงจะท่องจำตำราได้น้อยแต่ประพฤติชอบธรรมละราคะโทสะและโมหะได้รู้แจ้งเห็นจริงมีจิตหลุดพ้นไม่ยึดมั่นถือมั่นทั้งปัจจุบันและอนาคตเขาย่อมได้รับผลที่พึงได้จากการบวช หมวดที่หนึ่งก็จบด้วยประการฉนี้นะครับ ก็เราก็ต่อไปเราก็จะมาทำสมาธิภาวนาร่วมกันเพื่อที่จะเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานะครับเราจะต้องทำปริยัติปฏิบัติปฏิเวทให้ถึงพร้อมเพื่อบูชาคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้านะครับ อันเป็นลาภของพวกเราแล้วที่ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ยินได้ฟังคำพุทธวจนะในธรรมบทนะครับวันนี้เราก็จะมาทำสมาธิร่วมกันนะครับสาธุภันเตข้าแด่พระผู้ทานเจ้าผู้ประเสริฐ บัดนี้ผู้ข้าขอภาวนาพุทธานุสติกรรมฐานเจ้าดวงประเสริฐขอจงมาบังเกิดในจิตใจตนตัวแห่งผู้ข้าบัดนี้เตดีลีเดเตอนั่งสมาธิภาวนา สบายๆนะครับหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหรือว่ามีสติก็รู้ลมหายใจเข้ามีสติรู้ลมหายใจออกอานาปานสติพระพุทธเจ้าสรรเสริญอย่างยิ่งว่าอันบุคคล กระทำแล้วเจริญให้มากแล้วมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่นะครับทำให้ได้บรรลุถึงพระนิพพานได้ทำให้ทำลายอาสวะกิเลสของตนเองได้นะครับวันนี้เราก็จะมาสั่งสมบารมีสร้างคุณงามความดี กันนะครับ
เนี่ย ไข่เจ็ด มีแค่ร้อยอยู่หม้อนี่ นะมีแค่ร้อยหม้อนี่โอเคอยู่ พอทำ แต่บ้านตั้งใจกัน หมอ ว่า
ก็สมควรแก่เวลานะครับ เราก็จะมาแผ่เมตตาร่วมกันนะครับ สาธุ ภันเต ข้าแต่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ บัดนี้ผู้ข้าได้ภาวนาพุทธานุสติกรรมฐานเจ้าประมาณเต้านี้แล้ว เพื่อเป๋นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แต๊ดีหลีแด่เต๊อะ สัพเพสัตตา สัตถา โหนตุ อเวรา สุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงผู้ไม่เวรต่อกันและกัน จงผู้ดำรงชีพอยู่อย่างมีความสุขเถิด กตัง ปุญญัง พลัง ไมหัง สัพเพ ภาคี ภวันตุ เต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญไว้แล้วนี้เทอญ สาธุอนุโมทนากับกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้สดับรับฟังพุทธวจนะในธรรมบทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปสู่พระอริยบุคคล พระโสดาบัน พระสกทาคามี อนาคามี และพระอรหันต์ ขอให้ทุกคนทุกท่านมีเป้าหมาย เข้าถึงธรรมะ เข้าถึงอริยบุคคลที่พระพุทธองค์สรรเสริญ ก็คือพระสงฆ์นะครับ บุคคลที่เป็นอริยบุคคลชั้นเลิศ คือพระโสดาบัน พระสกทาคามี และพระอนาคามี พระอรหันต์ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุอนุโมทนามิ